เขาว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม จริงเหรอ
ไปเถอะจริงไปได้
ไม่เอา
ไปได้ไม่เป็นไร
นี่คือจินนี่ เด็กนักเรียนหญิงชั้นม.3 หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้ม
ไม่เอา มึงไม่ไปไม่แน่นอน ไม่เอา
ก็แกบอกพี่เขาน่ารักไปเถอะไม่เป็นไรแค่ถ่ายรูปเองเดี๋ยวถ่ายให้
และนี่คือต๊ะนักเรียนชายชั้นม.6 สุดฮอตหน้าตาดี สาวๆในโรงเรียนกรี๊ดตรึม
พี่ตาคะ
ครับ
เพื่อนหนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับมาดิ
เอาไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูถ่ายให้เองดีกว่าไปจิน โอเคยิ้มหน่อยนะคะ1 2
และนี่คือรูปแรกที่ทั้งคู่ได้ถ่ายด้วยกัน แต่ก็แค่ในสถานะคนที่แอบปลื้มเท่านั้น หลังจากนั้นเขาและเธอก็ไม่ได้เจอกันอีก วันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป เขาเรียนจบม.ปลายและเข้ามหาลัย ส่วนเธอก็ไปเรียนต่ออเมริกาทำให้ทั้งสองคนอยู่ต่างคนละฟากโลกจนกระทั่ง
วันนี้เครียดแน่6-0เนี่ยลิเวอร์พูลอ่อนสัตว์
เฮ้ยหนุ่ย รู้จักน้องคนนั้นปะ
โอ้โหคนไหนผู้หญิงเป็นร้อยที่คุยเยอะไปหมด
เวอร์ไอสัตว์
อ้าว
คนที่เคยมาขอกูถ่ายรูปตอนงานกีฬาสีม.6 อ่ะ
อ๋อจินนี่เหรอ
เออเนี่ยใช่น้องคนนั้นแหละ
ทำไม
มีเฟซปะ
มีอยู่มีอยู่นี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 ่ นี่ไง
มึงนี่กว้างขวางจริงๆเลยนะเนี่ย
อ้าวธรรมดาระดับนี้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ส่งมาให้ด้วยนะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยโทษทีเพื่อนมันพิมพ์อ่ะ
ไม่เนียน
อ๋อค่ะ เพื่อนพิมพ์ก็เพื่อนพิมพ์
และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทั้งคู่ได้คุยกัน โดย time zone ที่แตกต่างกันทำให้เธอตอบเขาบ้าง ไม่ตอบเขาบ้าง จนนานวันเข้าแชทก็เริ่มหนักขวา จนเขาเริ่มท้อใจ
หนุ่ย
เป็นไรครับเสีย
จินนี่แม่งเล่นแต่ IG Snapchat แต่แม่งไม่ตอบไลน์กูเลยวะ กูงอนน้องได้ป่าวะ
มึงเป็นไรกับเขามึงจะไปงอนเขาแหม
ก็ไม่ได้เป็นไรนะ แต่ไม่ตอบกูบ่อยๆแบบเนี้ยกูก็ท้อนะเว้ย
โหไอ้ต๊ะแค่นี้มึงท้อเหรอวะ มึงชอบน้องเขามากอ่ะสู้ๆหน่อยดิวะอดทนหน่อย
เออ จะลองดูรอบสุดท้ายนะ
ในเมื่อเขาชอบเธอและได้กำลังใจจากเพื่อนขนาดนี้ เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะ keep contact เธอตลอด และทำให้เธอรู้ว่าเขานั้นจริงใจและจริงจังกับเธอจริงๆ
อยากเจออะ
วันอื่นนะ วันนี้เรียนเหนื่อยมากเลยอะ
งั้นพรุ่งนี้ไปกินขนมกันปะ
ขี้เกียจอะ
อยากเจอ
เดี๋ยวก็ได้เจอน่ะ
โอเค
ใครอ่ะ
มีของมาฝากครับ
อะไรอ่ะ
ยังไง
ไม่อ่ะ
ถามจริง
แค่นี้ใช่ปะ ขอบคุณนะบ๊ายบาย
บาย
ถึงแม้เธอจะปฏิเสธเขา แต่เขาก็ไม่ลดละความพยายาม และเพราะความพยายาม ความน่ารัก และ take care ดีของเขา มันทำให้เธอเห็น และทำให้เธอเปิดใจ
จินนี่
อืม
เป็นแฟนกันนะ ไม่อีกแล้วเหรอ
คิดเองเออเองเก่งอีกแล้วนะ
หมายความว่าไงอ่ะ ใส่ได้ ไม่เนียนเหรอ
เนียนมาก <laughs> ยูหันมาแล้วยูบอกว่าเขามีอะไรจะให้
<laughs>
เขาก็รู้สิ
รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้ววะ
ก็รู้ว่าต้องทริปนี้
อุ้ยสิว
อย่าซูมดิ
ไหนขอดูหน่อย
ที่เขาว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม มันไม่ใช่หรอก เพราะสำหรับเธอความพยายามที่เขามีต่อเธอ จนเธอเห็นค่าของความพยายามนั้น จนทำให้เขาคือคนที่ใช่สำหรับเธอ